สวัสดีครับพบกันที่เคยนะครับที่บริษัทเพชรยนต์รถมือสองนะครับคลังรถกระบะมือสองนะครับที่ใหญ่ที่สุดย่านมีนบุรีนะครับวันนี้เราอยู่ที่นะครับบริษัทเพชรยนต์รถมือสองนะครับตรงนี้นะครับเป็นสาขาหนึ่งนะครับโซนเรียกว่าโซน C นะครับตรงนี้จะมีรถนะครับเรียกว่าทั้งเข้าใหม่นะครับแล้วก็ทั้งที่แบบว่าตั้งพร้อมขายนะครับก็มีให้เลือกเนี่ยประมาณ40คันเลยนะครับบอกเลยว่ากระบะตรงนี้ทุกคันนะครับรถทุกคันสภาพเดิมทุกคันเป็นสภาพที่พร้อมใช้แล้วนะครับมีการบิ้วกันชงนะครับภายนอกภายในมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จะมีและก็มีจะมีรถที่เข้ามาใหม่นะครับอยู่นะครับประมาณ10กว่าคันนะครับที่ยังล้างสปาไม่เสร็จก็มีให้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวจะพาเดินดูนะครับอยู่นะครับในเรื่องอยู่ในโรง3นะครับตรงนู้นนะครับ แล้วก็อยู่ตรงโซนช่างอีกจุดหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะพาดูนะครับไล่เดินดูตั้งแต่จุดนี้โซนนี้เลยนะครับบอกเลยว่าวันนี้นะครับ เป้พาอัปเดตนะครับพาดูนะครับกระบะพร้อมใช้ทุกคันมีทั้ง4ประตูนะครับตัวแคปนะครับยกสูงตัวเตี้ยมีครบหมดเกียร์ออโต้และเกียร์แมนนวลนะครับมีค่ายอีซูซุนิสสันโตโยต้านะครับใครหากระบะมือ2นะครับ สภาพดีๆนะครับพร้อมใช้มีการตรวจสภาพให้พร้อมนะครับและก็มีโปรให้ด้วยสำหรับเดือนกุมภานี้นะครับติดต่อได้เลยที่เบอร์นะครับ094 789 4848นะครับวันนี้เดี๋ยวเป้พาดูพาชมนะครับทีละคันเลยนะครับวันนี้นะครับกระบะที่จะให้ดูคันแรกนะครับจะเป็นกระบะตัวเรียกว่าเกียร์แมนนวลตัวท็อปนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นตัว Smart Cab นะครับเกียร์แมนนวล6 speed ตัวนี้เป็นตัวเครื่อง 2,800 cc 2.8 ตัว G ตัวท็อปปี 16 ครับ สำหรับคันนี้นะครับไปบอกก่อนเลยนะครับว่ามีโปรแถมให้นะครับพิเศษพิเศษเลยนะครับคุ้มๆนะครับประกันเครื่องเกียร์1ปีหรือ 20,000 โลซ่อมศูนย์ไปแถมให้ด้วยครับ คิดดูครับว่านะครับเรากล้าการันตีนะให้เลยว่าลูกค้าเอาไปใช้งานนะครับเข้าศูนย์เข้าอู่ใกล้บ้านได้เลยนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องซ่อมเสียอะไรทั้งสิ้นนะครับเพราะบอกเลยว่ารถที่ใช้นะครับเรามีตัวประกันให้อยู่แล้วนะครับเครื่องเกียร์นะครับ เรียกว่ามีให้พร้อมๆครบๆแต่ไม่ต้องห่วงครับรถเรานะครับมีการคัดสภาพให้พร้อมซื้อไปใช้นะครับไม่ซื้อไปซ่อมครับใช้ยาวนะครับผมบอกเลยว่าคุณอาจจะไม่ได้ใช้ในเรื่องของประกันที่ผมแถมให้แน่นอนนะครับก็เอาเป็นตัวน้ำมันแถมเต็มถังก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วตัวนี้เป็นตัวรีโวนะครับยกสูงเพียเนอร์ตัวเครื่อง 2,800 cc นะครับด้านในนะครับตัวรีโวตัวนี้นะครับตัว 2.8 นะครับจะได้ในเรื่องของพวกจอนะครับทัชสกรีนได้แล้วก็ได้แอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับเบาะหนังนะได้แอร์ออโต้เบาะหนังนะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวรถนะครับสมรรถนะเรียกว่าค่อนข้างดีเลยนะครับ Smart Cab ยกสูงแบบนี้นะครับรถสวยโครงสร้างเดิมสภาพสวยงามนะครับ สีนะครับเป็นสีขาวนะครับตัว G ตัวท็อปนะครับ ราคาจับต้องได้ 379,000 เท่านั้นครับมากันต่อนะครับ ในโซนกระบะตัวรีโวยกสูง4ประตูนะครับเกียร์ออโต้นะครับตัวนี้ได้ตัว E พัทนะครับตัวจะมีตัว E ตัว E นะครับแล้วก็ E Plus แล้วก็ตัว G นะครับถ้าตัว E จะเป็นตัวไฟหน้าแบบ multi reflector แต่ตัวนี้ที่เห็นอยู่ทะเบียน 7993 นะครับสวยๆเดิมๆสภาพงามแบบนี้นะครับใครที่สนใจนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับราคาอยู่ที่ 559,000 นะครับสภาพนี้คือเดิมสวยพร้อมใช้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัว E Plus นะครับไฟหน้าจะเป็นแบบ projector lens นะครับ มีไฟ daytime ให้ครบนะครับ <coughs> ตอนนี้ราคาถูกสุดอยู่ที่ประมาณ 529,000 นะครับปี 18 นะ สภาพสวยสภาพเดิมนะครับมีไมล์หลักหมื่นนะครับแล้วก็ไมล์แสนต้นๆเท่านั้นนะครับ สำหรับคันนี้นะครับผมบอกเลยว่ารถสภาพสวยเดิมเลยนะครับสีบรอนซ์เงินกระจกปรับพับไฟฟ้าไฟเลี้ยวในตัวมีให้พร้อมนะครับเลทผ่อนคันนี้นะครับ 559,000 นะครับ 559,000 นะครับผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 บาทนะครับ 9,000 กว่าบาทนะสนใจนะครับแอดไลน์ดีได้เลยนะครับคันนี้ เบอร์โดยตรงของเป้นะครับเบอร์ด้านล่างขวามือ 094 789 4848 นะครับ4ประตูนะครับสภาพสวยเดิมงามๆนะครับ ตัวด้านในนะครับจะเป็นเบาะผ้านะครับ จะเป็นเบาะผ้า เบาะผ้านะครับตอนนี้ราคาถูกสุดอยู่ที่ 499,000 เดี๋ยวพาไปดูด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับเกียร์นะครับเกียร์ออโต้เบาะก็เป็นเบาะผ้าแบบนี้นะครับ มีทั้งเบาะผ้าและเบาะหนังนะครับมีเบาะผ้าและเบาะหนังนะครับ พวงมาลัยนะครับ multifunction นะครับแล้วก็เลขไมล์อยู่ที่นะครับประมาณนะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 78,000 โลนะครับไมล์น้อยนะ ไมล์ 78,000 โลนะครับสำหรับคันนี้ Smart Cab ยกสูงเกียร์ออโต้นะครับ ท้ายสภาพสวยสภาพเดิมเงางามนะครับคันนี้อันนี้สภาพสวยเดิมน่าใช้เลยนะครับแม็กไดเนอร์สภาพกริบๆแบบนี้นะครับ มากันต่อสำหรับกระบะ Smart Cab นะครับที่เป็นตัวยกสูงเหมือนกันแต่เป็น cab นะครับก็มีให้นะครับตัวนี้น่าสนใจนะครับสีบรอนซ์เงินนะครับสีบรอนซ์เงินคันนี้นะครับเรียกว่าเป็นรีโวนะครับยกสูงเหมือนกันนะครับตัวสีบรอนซ์เงินนะครับ cab ออโต้นะครับราคาอยู่ 439,000 รถปี 19 ไมล์ 185,000 โลครับ ไมล์ 185,000 โลนะครับแม็กขอบ 17 นะครับยาง Bridgestone นะสภาพสวยสภาพเดิมแบบนี้นะครับ ราคา 439,000 นะครับแล้วก็มีนี่ครับสวยๆหล่อรถปีใหม่ๆนะครับปีใหม่ไม่น้อยนะครับ Revo 2.4 Entry 49,000 รถปี 2 ไมล์ 25,000 โลนะครับ ไมล์ 25,000 นะครับ ตัวนี้นะครับถ้าถามว่านะครับถ้าดาว100,000ผ่อนเท่าไหร่นะครับ เรียกว่าแสนละ 2,000 นะครับ ถ้า100,000ก็ผ่อนประมาณ 6,000 นะครับตอนนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 8,000 นะ 7,500 ถึง 8,000 นะครับ ตัวนี้เป้มีให้เลือกอยู่ประมาณ 10 กว่าคันนะครับเกียร์ออโต้มีอยู่ 4 คันเกียร์ manual มีอยู่ประมาณ 4 คันเหมือนกันนะครับ ก็โซนนี้นะครับใครที่หาอยู่นะครับไม่ควรพลาดเลย add ไลน์ดีทักมาหาเป้ได้นะครับกระบะทุกแบบทุกโฉมมีครบหมดเลยนะครับ cab แบบนี้นะครับมีทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์ manual นะ เกียร์โต้นะครับจะอยู่ที่ 399,000 เป็นเริ่มต้นที่ปี 18 และปี 19 นะครับ ถ้าปีใหม่อยู่นี้ราคาอยู่ 49,000 บาทนะครับ 49,000 บาทนะครับ smart cab เกียร์ออโต้นะครับ ไฟหน้า multi-reflector นะครับแม็กขอบ 16 นะครับ เดิมโรงงานแม็กอลลอยแท้ๆนะครับกระจกมองข้างนะครับ สีดำปรับพับไฟฟ้า ฟิล์มกรองแสงมีให้ครบนะครับด้านในนะครับให้ดูเลยมาเดี๋ยวไปเปิดให้ดูนะครับ ด้านในนะครับเรียกว่าสภาพเอี่ยมสวยเหมือนใหม่นะครับเบาะผ้าเกียร์ manual นะครับ เบาะผ้าข้อดีคือไม่ซับความร้อนนะครับเน้นใช้งานเน้นบรรทุกนะกระบะทำกินนะครับ แบบนี้ จอมี touch screen ได้นะครับ smart cab ก็เปิดได้แล้วดูได้เลยนะครับ ด้านในใหม่เอี่ยมกริบนะครับใหม่เอี่ยมเลยนะครับ สติกเกอร์แผ่นเพจนะครับนี่อยู่ครบ December นะครับปี 22 หัวน็อตเดิมสภาพเดิมนะครับใครซื้อกระบะที่เพชรยนต์นะครับนึกถึงเป้ได้เลยนะครับ 094 789 4848 นะครับคันนี้เป็นรีโวยกสูงนะครับรีโวยกสูง Prerunner นะครับ เกียร์เป็นเกียร์ manual นะครับ ตัว Z Edition นะครับตัวนี้เป็นตัวหน้าใหม่ปีใหม่หน้าหมูป่านะครับและเป้ก็มีนะครับตัว 4 ประตูนะครับ4 ประตูเกียร์ manual นะครับอีก 1 คันนะครับ เกียร์ manual 1 คันนะครับตัวนี้นะครับไปบอกก่อนนะ D-Max ตัวนี้นะครับสภาพสวยสภาพเดิมนะครับ ด้านในนะครับเป็นเบาะผ้าโปร่งกว้างนั่งสบายนะครับ น่าใช้น่าขี่นะครับเรียกว่าขึ้นลงสะดวกนะรถตัวเตี้ยนะครับ ข้อดีเลยขึ้นลงสะดวกนะครับขับง่าย นี่ครับด้านในก็คือบอกเลยว่าใหม่ๆเลยนะครับราคาอยู่ 399,000 รถปี 19 ครับ รถปี 19 นะครับเบาะผ้า bucket seat แบบนี้เกียร์ manual นะครับเกียร์ manual นะครับ FM AM มีให้ครบนะครับ 1.9 ตัว S นะครับไม่ 68,000 โลเท่านั้นนะครับ มีการตรวจสภาพให้พร้อมแถมประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยนะครับแถมประกันเครื่องเกียร์ให้นะครับสำหรับคันนี้นะครับใครสนใจติดต่อมาหาไปได้เลยนะครับเบอร์ 094 789 4848 สำหรับตัวนี้เป็น Isuzu ตัวเตี้ยเกียร์ manual นะครับและยังมีตัวยกสูงเกียร์ออโต้สำหรับตัว X Series นะครับไปมีเลยทั้งหมด 4 คันนะครับ X Series 2 คัน แล้วก็เป็นตัว Z 2 คันนะครับ อย่าง X Series แบบนี้นะครับ X Series นะครับก็คือตัวท็อปนะออกใหม่เป็นล้านนะครับวันนี้ราคาหายไปประมาณ 40-50% แล้วนะครับสีขาวสีเดิมนะครับกระจังหน้าเป็นตัวกระจังหน้าเขี้ยวคว่ำนะครับสีแดงแบบนี้นะครับแม็กจะเป็นซี่ตัว Y นะครับยาง Bridgestone แม็กซี่ตัว Y สีดำแบบนี้นะครับขอบ 18 กระจกปรับพับไฟฟ้านะครับราคาอยู่ที่ 679,000 รถปี 21 นะครับ ไม่ 20,000 โลนะครับ คันนี้นะครับรถปี11นะเฉลี่ยใช้อยู่ปีละ10,000โลนะครับหมื่นไหมไม่ถึงด้วยนะครับไม่20,000เองประมาณหลักพันโลเท่านั้นนะครับถือว่าเป็นรถปีใหม่ไม่น้อยแบบนี้นะครับอันนี้น่าใช้น่าซื้อนะครับ X Series นะครับช่วงล่างนุ่มขับง่าย แล้วดูหล่อเหลาเอาการด้วยนะครับ roll bar มีให้ครบๆนะครับ roll bar มีให้นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับแม็กไลเนอร์เดิมนะครับแม็กไลเนอร์ของเดิมนะครับยางสภาพกริบเลยนะครับ และดูนะครับทุกคันมีโปรแถมให้ด้วยนะครับ มีโปรแถมประกันเครื่องเกียร์ให้นะครับ ใครได้โปรนี้นะครับรีบโทรมาเลยนะครับไม่งั้นหมดโปรก่อนก็อดนะครับ ด้านในนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังนะครับเป็นเบาะหนังนะครับเกียร์ออโต้พวงมาลัยเป็นแบบ full option จอ 7 นิ้ว touch screen ได้นะครับ FM AM มีให้ครบๆนะครับคันนี้ใครได้ไปบอกเลยคุ้มๆนะครับ 094 789 4848 X Series ตัวนี้นะครับ 1.9 นะเดี๋ยวเป้เปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้ง 4 เส้นด้วยนะครับเปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้ง 4 เส้นสนใจติดต่อมาได้นะครับเบอร์ 094 789 4848 ครับ X Series ก็มีแล้วนะครับมาเจอตัว Stealth บ้างสำหรับ Stealth ตัวนี้ 1.9 ตัว Z ราคานะ510,000 ปี 18 ไมล์ 78,000 โลนะครับคัดคันเด็ดๆคันสวยๆมาให้นะครับคันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนยางให้ใหม่แถมประกันเครื่องเกียร์ให้1ปี20,000โลซ่อมศูนย์อีซูซูเลยนะครับซ่อมศูนย์เลยสบายใจหายห่วงได้เลยนะครับ สบายใจหายห่วงได้เลยนะครับตัวนี้เป็นตัวอีซูซุนะครับ D-Max 1.9 นะครับกล้องถอยมีให้ครบๆนะครับ rate ผ่อนคันนี้นะครับอยู่ที่นะครับ ประมาณ 9,000 กว่าบาทนะครับหรือบอก X Series ไป X Series ผ่อนอยู่ประมาณ 10,000 11,000 12,000นะครับคันนี้นะ 11,000 11,000 12,000 อยู่ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ X Series นะครับ และตัวนี้เป็นตัว Stealth นะครับผ่อนประมาณ 10,000นะครับรถปีนะครับปีอะไรดูหน่อย ปี 18 ไมล์ 78,000 โลเท่านั้นยกสูงนะครับเป็นตัวยกสูง Stealth นะครับ ถ้าชอบก็จัดได้เลยนะครับจัดได้เลยนะครับและยังมีตัวท็อปอีกคันหนึ่งนะครับที่ เรียกว่า ได้มาเหมือนกันนะครับจะเป็นค่าย ตัว Isuzu นะครับ4 2คัน3คันนะครับตัว Z นะครับสีนี้แบบนี้เลยแต่ว่าไม่ใช่ X Series นะครับเป็นตัว Z นะครับปี 23 ไมล์ 13,000 โลราคาอยู่ 699,000 นะครับก็มีให้เหมือนกันแล้วมาดู Revo อีกคันหนึ่งที่เพิ่งเข้ามาใหม่สำหรับคันนี้เลยนะครับเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆนะครับราคาถูกที่สุดดีที่สุดสวยงามสภาพน่าใช้เลยนะครับ Revo คันนี้ปี 18 ได้ตัว E ยกสูง Prerunner นะครับ เกียร์ออโต้ด้วยนะครับ ราคานะครับอยู่แค่นะครับ 499,000 นะครับคันนี้ราคาถูกที่สุดแล้วในบรรดาเกียร์ออโต้4ประตูนะครับ 499,000 เท่านั้นนะครับเดิมเดิมหัวน็อตเดิมโครงสร้างบอดี้สวยเดิมเงางามนะครับ เบาะผ้าเห็นไหมนี่ครับ 499,000 นะครับรีบจัดเลยคันนี้นะครับรีบจัดเลยนะครับ Smart Cab เอ้ยไม่ใช่ Smart Cab Double Cab นะครับ4ประตูออโต้ดูครับว่าสวยงามแค่ไหนได้ตัว E Plus ด้วยนะครับ ราคานะครับ 499,000 ได้ตัว E Plus นะครับได้ตัว E Plus นะไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับนี่ครับไฟ multi จะเป็นแบบนี้นะครับนี่คือไฟหน้าแบบ multi นะครับ อันนี้คือไฟหน้า multi reflector นะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์พร้อมกับไฟ daytime นะครับสภาพบอกเลยว่าหล่อและคุ้มนะครับในราคา 499,000 นะครับคุ้มๆแบบนี้นะครับบอกเลยว่าห้ามพลาดปี 18 นะครับ คุ้มนะครับเรียกว่าคุ้มเลยคันนี้นะครับใครได้ไปก็เรียกว่าได้ของขวัญรถสวยๆไปใช้นะครับติดต่อหาเป้ได้เลยเบอร์ 094 789 4848 นะครับสภาพสวยสภาพเดิมเงางามนะครับน่าใช้นะครับและเป็นตัวกระบะ150แรงม้า 2,400 ซีซีนะครับแบบนี้นะครับบอกเลยว่าห้ามพลาดและยังมีตัว อีซูซุนะครับตัว M ตัวท็อปอีกนะครับนี่เลยนะครับ ตัวนี้4ประตูนะครับ4ประตูนะครับ X Series เหมือนกันนะครับเมื่อกี้เจอข้างหลังใช่ไหมอันนี้คันหน้านะครับแต่ตัวนี้จะเป็นรถปี 23 ไมล์ 40,000 นะครับ 789,000 บาทนะครับ 789,000 นะครับรถสภาพสวยสภาพเดิม body เดิมๆงามๆนะครับตัวนี้นะครับ 789,000 ผ่อนอยู่ประมาณ 14,000 บาทนะครับคันนี้รายได้ประมาณ 20,000 กับอีก 8,000 บาทออกได้นะครับหรือกู้รวบก็ได้เช่นกันนะครับ X Series ตัวปีใหม่ไม่น้อยหรือถ้างบไปถึงนะครับนี่เลย 659,000 นะครับ กระบะตัว M นะครับ4ประตูนะครับตัวนี้เป็นตัวเครื่อง 1.9 สีเทาดำนะครับ ตัวนี้สีเทาดำนะครับราคานะครับ 659,000 นะครับตัว M ตัวท็อปสุดๆแล้วนะครับในคลาสของกระบะนะปีเบ็ดนะ ปีเบ็ดไมล์ 76,000 โลนะครับสีเทาดำนะครับหายากสภาพนี้นะครับ อันนี้ก็บอกเลยว่าคุ้มแล้วพอแล้วนะครับระบบเซ็นเซอร์รอบคันหน้า4จุดหลัง4จุดนะครับ ตัวนี้คุ้มเลยนะครับใครได้ไปบอกเลยคุ้มสนใจโทรมาที่เบอร์ 094 789 4848 นะครับ กระบะนะครับถ้าเป็นตัว cab นะครับ cab X Series เกียร์ manual นะครับในราคาไม่ถึง 400,000 มีให้1คันนะครับมีให้1คันคือคันนี้นะครับปี 16 389,000 เท่านั้นนะครับกระบะตรงนี้นะครับเป็นกระบะโซนเรียกว่ากระบะเข้าใหม่แล้วก็กระบะเตรียมขายนะครับมีให้เลือกเยอะมีให้เลือกหลายคันนะครับสนใจคันไหนติดต่อหาเป้โทรหาเป้โดยตรงได้เลยนะครับพร้อมให้รายละเอียดนะครับเบอร์โดยตรงก็ 0947894848 นะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับอีก 2-3 คันที่เข้ามาใหม่นะครับสดๆร้อนๆเลยนะครับมีให้เหมือนกัน นะครับ จะมีตัว Z นี่ครับคันนี้นะครับเข้าใหม่ นะครับตัวนี้เสียงจะดังนิดนึงนะครับ เสียงจะดังนิดนึงนะครับอันนี้ให้เห็นตัวตนจริงๆของเรานะครับบรรยากาศสดๆเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่ารถอยู่ไหมนะครับ มีแต่รถครอบครัวตรงนี้นะครับไม่แน่ใจว่ารถอยู่ไหมนะครับ ไม่อยู่นะครับรถไปอยู่โซนช่างหมดแล้วรถไปอยู่โกดังสามหมดแล้วนะครับ ก็จะมีเป็นพวก ตัวกระบะตัวท็อป 2.4G นะครับราคา 599,000 นะครับปี 19.20 นะครับ 599,000 นะครับแต่ไม่ต้องห่วงครับสนใจรถคันไหนบอกไปได้เลยส่งรายละเอียดนะครับ add ไลน์ดีได้เลยนะครับพนักงานบริษัทพนักงานโรงงานนะครับออกง่ายออกได้อนุมัติไวนะครับติดต่อมาได้นะครับ 0947894848 นะครับวันนี้ก็ฝากไปด้วยใครสนใจกระบะมือ2ติดต่อหาเป้ได้นะครับ อีซูมีโตโยต้ามีนิสสันมีนะครับเนี่ยอย่างแคปเตี้ยแบบนี้ก็มีให้อันนี้เตรียมปล่อยแล้วนะครับ อันนี้เป็นรีโวนะครับ ราคาอยู่399 389ประมาณนี้นะครับ เกียร์ manual มีเกียร์ออโต้มีให้ครบเลยนะครับถ้าสนใจนะครับยังไงติดต่อมาหาเป้ได้เดี๋ยวพาไปดูอีกโซนหนึ่งเป็นตัวกระบะเตี้ยนะครับกระบะเตี้ยจะมีเป็นแคปออโต้นะครับแล้วก็แคป manual นะครับเป็นตัวหน้าหมูป่าแบบนี้เลยนะครับอยู่ซังโซน A เดี๋ยวพาไปดู อันนี้เป็นโซน A นะครับจะมีกระบะแคปนะครับมีทั้งแคปเตี้ยแล้วก็เป็นทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์ manual นะครับตัวนี้หน้าหมูป่านะครับเกียร์ manual นะครับปีใหม่ๆสภาพใหม่ๆแบบนี้นะครับราคาอยู่ 429,000 นะผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 บาทนะครับปี 23 ไม่ 19,000 นะครับ ไม่ 19,000 นะ ถ้าแบบนี้นะครับไปบอกเลยว่าถ้าดาวนะครับ 50,000 นะครับก็ rate ผ่อนอยู่ประมาณ 7,500 ถ้าดาว 100,000 ก็อยู่ประมาณ 7,000 หรือ 6,900 นะครับ Smart Cab นะครับ Smart Cab Z Edition ตัวนี้จะได้ตัวปีใหม่หน้าใหม่หน้าหมูป่าเลยนะครับจะไม่ใช่หน้าล็อกโคแล้วนะครับตัวนี้หน้าใหม่ปีใหม่นะครับสีเทาดำนะครับแม็กเดิมโรงงานยาง Bridgestone นะครับ ยางแม็กก็คุ้มๆแล้วนะครับ ทุกคันมีโปรแถมให้นะครับสนใจโทรมาได้เลยนะครับเบาะผ้านะครับเบาะผ้าแล้วก็ตัวจอต่างๆมีให้ครบนะครับเกียร์ manual นะ พวงมาลัยสภาพเดิมนะครับ Smart Cab เปิดได้ โครงสร้างเดิมหัวน็อตเดิมไม่แกะขยับทั้งสิ้นนี่ครับเดิมๆแบบนี้นะครับเดิมๆสภาพเดิมสภาพสวยนะครับ ติดต่อหาไปได้นะครับ 094 789 4848 นะครับและก็ยังมีสีขาวนะครับตัวนี้เป็นตัวนะครับเรียกว่า Z Edition เหมือนกันหน้าหมูป่านะครับทะเบียน1318นะครับสนใจนะครับแคปจอมือถือโทรหาเป้ได้นะครับ 419,000 รถปี 23 เหมือนกันไมล์หมื่นเดียวนะครับไมล์หมื่นเดียวนะครับของเหลวทุกของเหลวเดี๋ยวน้ำมันคุณน้ำมันเครื่องกองเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับ แล้วก็อยากได้โปรนะครับก็ติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับ094 789 4848 นะครับมาถึงแคปเตี้ยเกียร์ออโต้เป้มีให้นะครับตัว J Plus นะครับ มีทั้งหมดอยู่ 3 คันนะครับ ราคา 399,000 ปี 19 เหมือนกันนะครับ คันนี้นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ 399,000 เกียร์โต้มีแคลิบอยให้นะครับ อีกคันหนึงจะไม่มีแคลิบอยเป็นสีขาวนะครับ ราคาเท่ากันเลยนะครับ ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ทั่วประเทศไทยซื้อได้หมดเลยนะครับ อยู่เชียงใหม่เชียงรายเชียงภาคใต้นะครับภาคตะวันออกซื้อได้หมดนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เป้มีบริการนะครับ จัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านนะครับ จัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ แล้วก็หรือจะซื้อสดก็ได้เช่นกันนะครับ ซื้อเงินสดก็ได้เหมือนกันนะครับ สีเทาดำก็มีให้ตัวนี้เป็นตัวมิดนะครับ ตัวมิดไฟท้ายเห็นไหมครับ สังเกตไหมจะเป็นไฟท้ายเลข 3 แบบนี้ LED นะ อันนี้ราคานะครับ ก็ผมบอกก่อนเลยนะ ตัวนี้นะครับ ราคาในราคาเกียร์ manual นะครับ อยู่ที่ 400,000 กว่าบาทนะ 419,000 ปี 21 นะครับ ปี 21 ไมล์ 23,000 โลนะครับ ปี 21 นะครับ ปีใหม่ไมล์น้อยนะครับ ใครหารถสวยพร้อมใช้ติดต่อหาไปได้นะครับ กระบะเดิมๆ สภาพดีที่เพชรยนต์นะครับ ติดต่อหาเป้วิศวะไฟขาได้เลยนะครับ เบอร์โดยตรงส่วนตัวนะครับ 0947894848 วันนี้ฝากไว้ด้วยสำหรับกระบะมือ 2 สวยๆ เดิมๆ แบบนี้นะครับ วันนี้ก็มีโปรให้นะครับ อย่าลืม add ไลน์มาทักมานะครับผม สวัสดีครับ